มาดิเล่นต่อเข้ามาดิได้หมดอ่ะเอาเปล่าร้อยใบได้หมดเอาเปล่าร้อยสองร้อยใบได้หมดอ่ะมาดิต่อก็ได้ชิวเบื่อว่ะพี่อ่ะชนะจนเบื่ออะไรสัตว์อะไรนะเอาดีพี่เบือ่อคุ้ยโคนหน้าเบือ <c oughs> เบ่อพี่เจนพี่วานพ <c oughs> ี่ไม่มาวะมันมัน <c oughs> เบื่อว่ะต่อได้หมดไอ <c oughs> สัตว<ง>์ร้อยหลงร้อยอ่ะพี่เจนพี่วานมันใส่ซยับเล็วร้อยเตี๊ตี้อยู่ไหนไอ้เจ้าหน้านี่ ใั่บอกไอ้โด่านเลยไม่รู้ว่าบอกว่าไอ้บอกด่าเก่งมัาเลยแข่งด่ากูดีมันบอกอ่ะมาเดมาเดมาเดไเรียกมาเดเขาไหนอ่ะไม่รู้แม่งพวกมัร์มปืในไปยับเลยกะสี่เปล่าติดตามชีวิตกูเปล่าแต่กูไม่รู้จักมึงเลยเสี่ยวได้หมดนะตรงเนี้ยเอาเปล่าต่อได้หมดอ่ะคอเดียวแล้ววะต่อกัละมือต่อกัละได้หมดอ่ะเอาเปล่าคงใจก็จะพาเราเสี่ยว ขย่เ,ยเสี่ยวไอ้เฮียค่องใจก็เดินมาถ้าค่องใจอะ่ะขี้แพ้เฮียรู้แพ้รู้ชนะรู้มือเว้ยเห็นยักษ์ดาบกูไม่ใช่เหรอเมื่อคืนอะ่ะมาเดียเ๋ยวเดินมาทุกตัวได้หมดอะ่ะเอาป่ก ใครอยากด่าแหลมมามันก็แหลมมาดิเสี่ยวไอ้เหี้ยเสี่ยวเหมือนเดิมได้แค่รับหลังควยกระจอก เดชนายก็มาด้วยเหรอเนี่ยอัลโหไงสมพงศ์อ๋อพี่มาพี่อยู่แลนฟ้สาาเนี่ยมาตามหาคนที่เมื่อวานอยากด่าพี่ไงตามหาอยู่ตอนนี้ รอเขาอยู่เมื่อวานเขาบอกว่าเขาอยากด่าพี่ไงอยากโดนจะด่าเก่งอะไรเงี้ยมามารอแรงเขาอยู่นะไม่รู้ตัวไหนเลยหาอยู่เนี่ยสมพงศ์สมพงศ์รู้ป่างว่าเมื่อวานใครรับหลังพี่อ่ะวันนี้พี่ไม่มาไม่มีแค่ใครน่าชื่ออะไรนะคนนี้รับหลังพี่เมื่อวานตอนพี่ไม่อยู่อ่ะด่ารับหลังแต่ไม่กล้าด่าต่อหน้าคนไหนนะสมพงศ์อ๋อแล้วรอนมาใช่ป่ะโอเคโอเคอ๋อด่าได้ครับรับหลังเหรอโอเคโอเคโอเคสมพงศ์ขอบใจมากนะชายไม่ครับ คุยอะใครเสียงดังเป็นช่วงนู้นขอดีครับขอเดีครับพี่คุยโทรศัพท์กันเมื่อกี้ขอเดีครับอ๋อไอพี่อย่างคุ้นเคยเจอเจอที่ไหนครับเจอที่ผับครับไม่น่าใช่นะไม่น่าใช่นะไม่เคยไปผับเจอที่ผับในเมืองอีกครับหืม ใช่หรอเราชื่ออะไรอ่ะชื่อน้องเนยครับเต่าเคยเจอกันด้วยเหรอใช่เหรอใช่เคยเจอพี่บอกพี่ชื่อแมไม่ฮะใช่เหรอใช่ตอนนั้นหนู ยืนเต้นอะไรครับพี่ก็เลยมาถามหนูชื่ออะไรแล้วนี่พี่ก็บอกพี่ชื่อแม็กครับอ๋อครับน่าจะใครหรือไม่น่าใช่นะครับนะครับไม่ไม่น่าใช่นะแล้วเสียงนี้แหละมันจำได้เสียงแบบแก่ๆหน่อยอ่ะฮะไม่ไม่ไม่แก่นะครับไม่แก่นะเอ้าอ้าวหรอไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับไม่น่าใช่ครับน่าจะเสียงคายหรือเปล่าคาย มไ,ไม่รู้ครับคนเสียงคล้ายผมเยอะแยะ,ะเลยไม่ผงพี่นนั่นแหละไม่น่าใช่ครับไม่น่าใช่ครับใช่เดี๋ยวหนูไปเล่นหนูว่าหนูทำไม่ผิหดหนูว่าสมองหนูก็ดีอยู่เรามายืนอะไรตรงเนี้ยเรามายืนอะไรตรงเนี้ยหนูว่าเอาาองอูอ๋อเรามีรถด้วยมั้ย เราเรามีเพื่อนอยู่นี่เหรอเราเราเรา,เรามีเพื่อนอยู่ตรงนี้เหรอเรามาใช้ของตู้เนีย่ยไม่ไอ้ไอ้บอสไอ้บอสปะใช่ปีใช่เมื่อวานมีคนถามหาพี่ใช่ปะใครวะคนถามมาหาพี่อ่ะใครอ่ะ เห็นปีโรโลมาบอกพี่นะ่ะว่ามีคนด่าพี่ไนงะตามหามพี่เต็มเลย F4 อะ่ะอยู่ไหนไวะแถวนี้แถวนี้แหละไหนะไม่เห็นเดินอ,ออกมาเลยเดินมาหน่อยดิอยากคุยด้วยไม่ให้เหรอเมื่อวานเห็นเห็นบอกว่าเห็นปโบโลว่าเมื่อวานพี่ไม่ยอมมาเมื่อวานเนี่ยมีคนด่าพี่อยากด่ากับพี่เยอะเลยอะ่ะเต็มเลยนี่ไงมาแล้วนี่ไงไหน่ะ สรุปมีไม่แน่บอสมึงโกหกกูไม่แน่อ่อเหรอใช่เหรอแฟนวัยโปรปั่นกูแน่เลยเฮียมันไม่มีเลยนะ่ะตอนนึงพี่เอาข้าวของน้องหิวข้าวอ้าวจู่ๆแยวแบนี้เดี๋ยวพี่ขึขนวว้นมาเดี๋ยวไม่รอเราก่อนเดี๋ยวพี่เก็บเราแป๊บนึง I'm out. i เม่มีคนด่ากูเลยวะไหนเมื่อวานอยากด่ากูไม่เห,หรอเมื่อวานนะ่ะไหนวะตัวไหนอยากด่ากูวะเม่นโผล่หัวไปเลยเฮียไม่ใช่เวลากูไม่อยู่อ่ะไม่ใช่ด่ารับหลังไอ้เฮียเวลากูอยู่กล้าด่าต่อหน้าหน่อยคุยไ,ไม่ใช่เวลากูไม่อยู่แล้วแบบเ,เฮ้ยเียนี่เว้่เฮียเจ็ดเว้ยเฮียไ,ไม่กล้าเว้่คนเราเป็นคนเก่งจริงเขาด่าต่อหน้าไอ้เฮียจับไว้ได้บอสพี่สอนเองนะเว้ยเวลาเองจะเก่งเองเก่งกว่าคนต่อหน้านะเค่งบ้านน้องชายเองอย่าไปรับหลังเขาเว้ยมันไม่เท่